ตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชา
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชานะคะ สุเมธาพิชัยรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับรายการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือว่าสำนักงานกปร.กับสถานีวิทยุจสร้อยนะคะ นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวข้องกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ แล้วก็กิจกรรมที่น่าสนใจ โดยเฉพาะเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ทางสำนักงานกปร.ได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับหลายหน่วยงานนะคะ ในโครงการพัฒนาองค์กรคุณธรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ซึ่งน่าสนใจมากๆ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ที่หน่วยงานภาครัฐสำคัญสำคัญหลักๆ ทั้งสี่หน่วยงานมาร่วมมือกันจับมือกันเพื่อน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เพื่อที่จะทำให้เป็นการป้องกันปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนะคะ หน่วยงานทั้งสี่หน่วยงานที่ว่านี้นะคะ ก็จะมีทั้งในส่วนของทางสำนักงานกปร.เอง มีทั้งทางด้านคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ รวมไปถึงธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร แล้วก็ในส่วนของบริษัทอสมทจำกัดมหาชน แล้วก็ศูนย์พัฒนานวัตกรรมต่อต้านคอร์รัปชัน ซึ่งรายละเอียดของโครงการนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราจะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณดนุชาสินทวานนท์เลขาธิการกปร.ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็เป็น วัน ที่หน่วยงานสำคัญสำคัญนะครับได้มาร่วมกัน ลงนามในข้อตกลงร่วมกันในการขับเคลื่อนโครงการพัฒนา องค์กรคุณธรรมนะฮะ ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ ก็สำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำนักงานกปร.เนี่ยก็คงเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าเราเป็นหน่วยงานหลักหน่วยงานหนึ่ง ที่เราน้อมนำแนว พระราชดำริ ที่เกี่ยวข้องกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเพื่อ เผยแพร่แล้วก็องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยไปสู่ในหลายๆภาคส่วนในสังคม สำนักงานกปร.ก็ได้ ตระหนักดี ในการที่จะขับเคลื่อนเรื่องพวกนี้ที่จะโยงมาสู่ การที่จะทำให้หลายๆภาคส่วนในสังคมเนี่ย มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยเฉพาะประเด็นหลักที่เรามักจะพูดหรือกล่าวกันถึงก็เรื่องปัญหาของประเทศ ประเทศชาติในเรื่องเอ่อการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ สำนักงานกปร.เองก็ นอกจากจะขับเคลื่อนหรือเผยแพร่องค์ความรู้ให้หน่วยงานต่างๆแล้วเนี่ย สำนักงานกปร.ก็ต้องมีความพร้อม ในเรื่องนี้ด้วยมีการเตรียม การบริหารจัดการเตรียมบุคลากรเตรียมความรู้ให้ตระหนักถึงพิษภัยของ การทุจริตคอร์รัปชัน เพราะฉะนั้น สำนักงานกปร.ก็ร่วมกับทาง ศูนย์นวัตกรรมต่อต้านการทุจริตเนี่ย ก็ได้ หาวิธีการหรือกลไกหรือวิธีการบริหารงานเนี่ยเพื่อที่จะมาทำให้เกิดเป็นผลเป็นรูปธรรมในทางปฏิบัตินะครับ ก็โดยหลักสาระสำคัญของโครงการนี้เนี่ยก็จะเป็นการ น้อมนำแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาสู่การบริหารจัดการภายในองค์กร แล้วก็ส่วนใดที่มันที่จะต้องเกี่ยวข้องกับ ภายนอกองค์กรเช่น ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หรือคนมีส่วนได้ส่วนเสียโดยเฉพาะวิธีการจัดซื้อจัดจ้าง วิธีการพิจารณาเรื่องต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการสัญญาการว่าจ้างต่างๆเหล่านั้นเนี่ยสำนักงานกปร.ร่วมกับศูนย์นวัตกรรมเนี่ย ก็มาคิดรูปแบบวิธีการ ซึ่งรูปแบบวิธีการเนี้ยก็พยายามจะเริ่มแบบที่ให้เรียบง่ายแล้วก็ประหยัดแล้วก็สามารถที่จะนำไปปฏิบัติได้จริงนะครับ ในการทำต่างๆเหล่านั้นเนี่ย สำนักงานกปร.ก็ได้ประสานขอความร่วมมือจากคณะกรรมการป้องกันปราบปรามทุจริตภาครัฐนะครับสปท.เนี่ยซึ่งท่านเป็นหน่วยงานที่ดูแลในการป้องกันปราบปรามทุจริตภาครัฐเนี่ยก็ถือว่าเป็นหน่วยงานหลักหน่วยงานหนึ่ง ทางสปท.ก็ได้เข้ามา ร่วมด้วยนะครับ หน่วยงานที่สองนะครับที่มีความสำคัญก็คือธนาคารสหกรณ์เพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เรื่องนี้เนี่ย ที่เราเชิญชวนธกส.เข้ามาร่วมเป็นภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อนเนี่ย เนื่องจากเราเห็นว่า แนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยในภาคส่วนหลักของเมืองไทยเนี่ยคือภาคการเกษตรและชนบท การที่เราสามารถที่จะ นำนวัตกรรมหรือกลไกหรือ พัฒนาในเชิงความคิด เพื่อการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในส่วนของภาคการเกษตรเนี่ยที่ทางธกส.เนี่ยมีลูกค้าหรือคู่ค้าหรือคนมีส่วนได้ส่วนเสียอยู่มากมายเนี่ยถ้าเราสามารถจะพัฒนาเรื่องความโปร่งใส ทั้งคุณธรรมนะครับเรื่องธรรมาภิบาลต่างๆได้เนี่ย ก็เชื่อมั่นได้ว่า ผลประโยชน์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะตกกับพี่น้องเกษตรกร แล้วก็ตัวธนาคารธกสเองเนี่ย ก็สามารถที่จะบริหารจัดการ เรื่องของการให้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่น ลดเรื่องของหนี้เสียของลูกหนี้ต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์กรที่เราเชิญชวนเข้ามาซึ่งก็มีเครือข่ายอยู่ทั่วประเทศ องค์กรอีกองค์กรหนึ่งก็คืออสมทองค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทยอสมทเองก็ จะมีส่วนช่วยในการผลักดัน ในการให้ความรู้ความเข้าใจผ่านทางสื่อสารมวลชนต่างๆทางวิทยุโทรทัศน์ถึงโครงการนี้ คือทั้งสี่องค์กรสามองค์กรที่ผมได้กล่าวมาแล้วเนี่ยนอกจากจะเป็นการพัฒนา เรื่องของการป้องกันและปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันโดยการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในองค์กรแล้วแล้วก็ยังสามารถที่จะช่วยผลักดันข้างนอกองค์กรด้วยแล้วก็คาดหวังไว้ว่า ในอนาคตการขับเคลื่อนโครงการนี้ก็จะได้รับความร่วมมือแล้วก็องค์กรอื่นๆก็สามารถมาเรียนรู้มาเป็นเครือข่ายได้ก็เป็นการผมคิดว่าเป็นการป้องกันนะครับเป็นภูมิคุ้มกันตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยให้กับตัวองค์กร ตัวเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานแล้วก็หลายๆภาคส่วน นะครับต่อไปครับตอนนี้ใน ขั้นตอนแรกหลังจากการลงนามบันทึกข้อตกลงนี้แล้วเนี่ย ส่วนแรกที่สำคัญก็คือการทำความเข้าใจ เกี่ยวกับโครงการนี้ ในระดับตัวองค์กรเองแล้วก็ใน เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัตินะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องการเทรนนิ่งนะครับเรื่องการอบรม อันที่สองก็คือเรา หารือกันแล้วเราก็เลือก พื้นที่ที่จะดำเนินดำเนินการก่อน นะครับส่วนหนึ่งที่น่าจะเริ่มได้ก่อน ก็คือ ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเนื่องมาจากพระราชดำริหรือจังหวัดที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งหกแห่งที่ตั้งอยู่ก็คือจะเริ่มที่จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดสกลนครจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดจันทบุรีเพชรบุรีแล้วก็ที่นราธิวาส สาเหตุอีกส่วนหนึ่งที่เราเริ่มตรงนั้นเนื่องจากแน่นอนนะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาที่เป็นเครือข่ายหลักของกปร.แล้วก็ในระยะเริ่มต้นเนี่ยคิดว่าการอบรมหรือการให้ความรู้หรือ ทดลองตัวแบบต้นแบบในการทำไม่ว่าจะระดับจังหวัดหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับศูนย์ศึกษาเนี่ยก็จะได้ง่ายต่อการปฏิบัติงานแล้วก็ในการทดทดสอบทดลองในการนำร่อง แล้วก็หวังว่าจังหวัดข้างเคียงนะครับเมื่อพร้อมเมื่อเราพร้อมแล้วก็ ได้ได้สื่อข่าวส่งข่าวกันออกไปเนี่ยก็จะได้มีการอบรมกันมากขึ้นเพิ่มเติมมากขึ้น ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยโครงการเนี่ยที่หวังไว้ว่าเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนการ จัดรูปแบบของ ตัวชี้วัดอันหนึ่งหรือตัวประเมินผลอันหนึ่งของในทางปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยเฉพาะเรื่องความพอประมาณความพอเพียงนะครับแล้วก็มีภูมิคุ้มกันต่างๆเพราะว่า ถ้าในหลายๆระดับแล้วเนี่ยถ้ามีความพอประมาณมีความพอเพียงแล้วเนี่ย เราก็เชื่อว่าน่าจะลดปัญหาหรือสาเหตุของการคอร์รัปชันได้ นะครับอันเนี้ยก็เป็นอันหนึ่ง จริงๆแล้ว ตัวชี้วัดหรือตัวป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยก็มีอีกหลายๆวิธีหลายๆกลไกนะครับแต่ เรายังเชื่อกันว่าโดยพื้นฐานของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเนี่ยถ้าคนรู้จักความพอดีพอเหมาะพอควรมีภูมิคุ้มกันมีอะไรพวกนี้เนี่ย โอกาสที่จะไป เอ่อเรียกว่ามีความโลภหรือทำอะไรที่เกินเลยขอบเขตความพอประมาณแล้วเนี่ยก็คงน้อยลงทั้งในส่วนตัวและองค์กร
ค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะคือคุณประยงปริยาจิตเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือว่าปปท.นะคะเราไปฟังเสียงท่านเลขากันค่ะ
ครับโครงการนี้ผมถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากเริ่มจากจุดเล็กๆนะฮะจากห้าองค์กรเนี่ย ที่จะร่วมกันพัฒนาองค์กรคุณธรรมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ซึ่ง ทุกวันนี้ที่มีทุจริตมากเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการขาดคุณธรรม ถ้าไปดูลึกๆแล้วเนี่ยการขาดคุณธรรมก็มาจากในเรื่องของความไม่พอเพียงในระดับบุคคลหรือ การบริหารองค์กรไม่อยู่ตามหลักการของความพอเพียงเพราะฉะนั้นเนี่ย โครงการนี้เป็นโครงการที่ยึดหลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อไปเสริมสร้างองค์กรคุณธรรมตรงนี้ถือว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตทั้งในระดับบุคคลและระดับองค์กร ก็ถือว่าเป็นองค์กรที่ดีมากและการคัดเลือกหน่วยงาน ทั้งห้าหน่วยงานเนี่ยนะครับโดยเฉพาะสี่หน่วยงานหลักนี่ผมถือว่าตรง นะครับกปรเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาโดยตลอด ในส่วนของปปทเนี่ยเป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต นะครับแล้วธกสเนี่ยเป็นองค์กรใหญ่ นะฮะเป็นสถาบันการเงินที่ยึดมั่นในเรื่องคุณธรรมในเรื่องของธรรมาภิบาลมาตลอดแล้วก็ลูกค้าของธกสส่วนใหญ่เนี่ยจะกระจายอยู่ทั่วประเทศก็ถือว่าเป็นฐาน ที่ใหญ่มากนะครับในส่วนของอสมทนี่ก็จะเป็น องค์กรที่จะทำหน้าที่ในการ สร้างความรับรู้ ของโครงการนี้เพราะฉะนั้นผมถือว่าองค์โครงการนี้เป็นกับสมาชิกทั้งห้าองค์กรเนี่ยถือว่าครบเครื่องที่สามารถที่ว่าจะทำโครงการนี้ขยายใหญ่ขึ้นจุดแรกที่เราคุยกันว่าเนี่ยทั้งโครงการนี้พอเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะทำทั้งสี่หน่วยงานรัฐตรงนี้นะครับเป็นองค์กรคุณธรรมคือสร้างตัวเราเองให้เป็นองค์กรคุณธรรมในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะไปสร้างคู่ค้าของเราหรือเอกชนที่มาติดต่อกับเราเนี่ยให้เป็นหน่วยงานเป็นองค์กรที่มีคุณธรรมด้วยและหลังจากนั้นเราก็จะขยาย ขยายโครงการนี้ต่อไปยังเราก็จะเชิญหน่วยงานอื่นๆเข้ามา ในส่วนปปทเนี่ยก็หวังว่าเมื่อองค์กรเป็นองค์กรที่มีคุณธรรมแล้วมีความพอเพียงแล้วถึงที่สุดแล้วเนี่ยจะเป็นการป้องกันทุจริตไปในตัวและจะเป็นการป้องกันอย่างยั่งยืนครับผมจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ การคอร์รัปชันหรือการทุจริตเนี่ยมันเกิดจากความไม่พอเพียงของตัวบุคคลหรือองค์กรนะครับพอตัวเองเนี่ยไม่มีความพอเพียงในตัวเองเนี่ยก็อยากได้อยากดี ถ้าอยากได้ในสิ่งที่ถูกต้องไม่มีปัญหา แต่ถ้าอยากได้โดยขาดคุณธรรมหรืออยากได้จนเลยเถิดถึงขนาดทำผิดกฎหมายตรงนี้เนี่ยมันจุดเริ่มต้นของการทุจริตนะฮะเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะไปดำเนินการปราบปรามการทุจริต อันนั้นคือปลายเหตุเราก็มาป้องกันโดยสร้างภูมิคุ้มกันในระดับบุคคลและระดับองค์กรเนี่ยให้มีความพอเพียงซะหนึ่งความพอเพียงหลังจากนั้นก็คุณธรรมก็จะตามมาและผลที่จะตามมาอีกทีก็คือว่าจะไม่เกิดทุจริตในองค์กรนะครับ ก็ต้องเรียนนะครับว่าก่อนสามปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะก่อน พฤษภาห้าเจ็ดการทุจริตเนี่ยรุนแรงมาก ถือว่าอยู่ในระดับที่ว่า อยู่ในระดับวิกฤต การทุจริตเนี่ยกินลึกไปถึงโครงสร้างนะฮะทั้งนี้ก็เพราะว่ากลไกภาครัฐเนี่ยไม่ได้อยู่ใน กรอบธรรมาภิบาลอย่างแท้จริง นะฮะผลที่ตามมาก็คือมันทำให้ทุจริตเนี่ยกระจายตัวได้ง่าย นะฮะพอมันมีทุจริตมากมันก็ทำให้โครงสร้างหลักๆในสังคมเราโครงสร้าง ราชการเนี่ยมันอ่อนแอมันก็พันกันไปหมดเลยทุจริตก็แรงขึ้นเม็ดเงินในการทุจริตก็มากขึ้น จะสังเกตเห็นได้ว่ามันพูดกันเป็นหลักแสนแสนล้าน ไอ้ทุจริตกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีอยู่ไอ้ทุจริตเชิงนโยบายก็มากขึ้นถ้าเป็นอย่างนี้ประเทศชาติอยู่ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีโครงการอย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะถือเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งทั้งระดับตัวบุคคลและองค์กรไอ้ตรงนี้แหละครับที่จะไปต่อกรหรือต่อต้านกับการทุจริตในลักษณะที่ว่านี้ได้แต่ก็ต้องใช้เวลา ตลอดช่วงระยะสามปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะรัฐบาลโดย ท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับท่านก็พยายามเสริมสร้างความเข้มแข็งขององค์กรตรงนี้ ปราบก็ปราบไป การเสริมสร้างความเข้มแข็งขององค์กรก็เสริมสร้างไปการสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังไม่ให้การทุจริตมันเกิดขึ้นง่ายๆก็ทำไปคือณวันนี้รัฐบาลทำทั้งสามเรื่อง หวังอย่างเดียวก็คือว่าการป้องกันการทุจริตในระยะยาวเนี่ยมันต้องมีอย่างต่อเนื่องเมื่อเกิดทุจริตก็สามารถจัดการปัญหาให้ได้อย่างรวดเร็วพี่น้องประชาชนทั้งประเทศก็จะเป็นหูเป็นตาในการป้องกันการทุจริตตรงนี้ครับผม
ค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ คือคุณอภิรมย์สุขประเสริฐ ท่านเป็นผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ซึ่งถือว่ามีเครือข่ายกระจายอยู่ทั่วทั้งประเทศเลย ไปฟังเสียงของท่านผู้จัดการกันค่ะ
เราเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ตอนนี้ก็ สิบเก้า ปีแล้วนะครับ เราน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มาใช้ในองค์กรนะครับ ในพนักงานแล้วก็ในลูกค้านะครับ ในส่วนของ องค์กรเองเนี่ยเราก็เอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องของการพึ่งตนเอง นะครับแต่ก่อนนั้นเราพึ่งพาแหล่งเงินทุนจากต่างประเทศนะครับ จากนั้นปีนั้นมาเนี่ยเราก็ปรับ ยุทธศาสตร์เรื่องการระดมทุนในประเทศนะครับ ส่วนของพนักงานเนี่ยเรามีวัฒนธรรมองค์กรนะครับ วัฒนธรรมองค์กรของธกสเนี่ยมีอยู่ห้าข้อนะครับ ข้อแรกกับข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ข้อแรกเป็นเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ข้อสุดท้ายในเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง นะครับ ก็เราทำเรื่องนี้มาต่อเนื่องก็ไปขยายผลถึงลูกค้านะครับ เราทำ ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบธกสซึ่งน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มาใช้ชุมชนขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามเนี่ย รวมทั้งสิ้นครั้นี้เราทำงานกับชุมชนไป แปดพัน กับ หกสิบสี่ ชุมชนนะครับ เราขยายผลไปองค์กรของลูกค้าก็คือสหกรณ์การเกษตรนะครับ สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดของลูกค้าธกสเนี่ยก็ เราไปอบรมเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็การบริหารงานที่ โปร่งใสมีธรรมาภิบาลเนี่ยครบทุกสหกรณ์ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด สหกรณ์นะครับ แล้วก็ปีนี้เราก็คิดว่าเราขยายผลไปยัง ซัพพลายเออร์นะครับคู่ค้าของเรา ซึ่งปกติทุกปีเนี่ยเราก็จะมีการสื่อสารทำความเข้าใจกับลูกค้า แต่ปีนี้เนี่ยเราเน้นเรื่องของการ การ มีหลักธรรมาภิบาลนะครับให้กับคู่ค้าของเรานะครับ ก็ธกสก็มีความตั้งใจครับที่จะเข้าร่วมในโครงการพัฒนา ในโครงการนี้นะครับ แล้วก็คิดว่าเราจะสามารถที่จะขับเคลื่อนโครงการนี้ให้บรรลุความสำเร็จได้นะครับ เราน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เนี่ย เราคิดว่าก็ยังยังมีช่องว่างมีโอกาสในการที่จะไป ยกระดับพนักงานของเรานะครับ เพราะว่า ก็มีพนักงานรุ่นใหม่ๆที่ที่เข้ามาทดแทนอยู่โดยตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นการขับเคลื่อน หลักการน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเริ่มต้นใช้ที่ตัวเองเนี่ยนะครับ ก็ ความจริง เราได้รางวัล ไอ ที เอ นะครับ คะแนนสูงสุดเนี่ยมาสองปีติดต่อกัน พวกนี้เป็นเรื่องที่พนักงานทุกคนในองค์กรคงจะต้อง ต้อง ถือเป็นภารกิจสำคัญที่เราจะต้องรักษาไว้นะครับ ทีนี้อย่างที่เรียนครับว่าพอร่วมโครงการนี้เนี่ย ก็จะทำให้ ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนะครับที่เรารับผิดชอบ ดูแล ให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นคนฐานรากของประเทศเนี่ยเราพยายามทำเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปแล้ว แปดพัน กว่าชุมชนเนี่ยคิดว่า จากคราวนี้เนี่ยจากการที่คุยกันในในองค์กร เครือข่ายเนี่ยนะครับ เราจะใช้โครงการนี้ให้รางวัลกับ คนที่ทำดีด้วยนะเพราะฉะนั้น ร่วมโครงการนี้คิดว่าเราจะสามารถขยายผล ทั้งทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเองเขานี่จะเห็นผลชัดเจนเพราะว่า จะมีเครือข่ายที่จะช่วยกันทำ ภาพของ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ที่ใช้เรื่องขององค์กรคุณธรรมเนี่ยนะครับ มีสินค้าที่ดีมีคุณธรรมเนี่ยก็จะ ไปทำตลาดให้กับลูกค้ากลุ่มนี้เพราะฉะนั้นเมื่อมี ผลตอบแทนที่ชัดเจนมากขึ้นนอกเหนือจากเรื่องของทางจิตใจแล้วเนี่ย ก็จะสามารถขยายผลในด้านของเกษตรกรได้นะครับส่วนของพนักงานเอง ผมคิดว่าการที่มาร่วมในโครงการนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับสัญญานะครับที่เราจะต้องยกระดับเรื่องของ การใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็การเป็นองค์กรคุณธรรมที่เรารับรางวัลนะครับ ให้ดียิ่งๆขึ้นต่อไปนะครับ
เรามีการติดตามประเมินผลผลงานที่ทำมาอย่างไรบ้าง แล้วก็ผลเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็เรื่องของการติดตามประเมินผลเนี่ย ในส่วนขององค์กรเองก็มีความชัดเจนนะครับขณะนี้เนี่ยเรา เราพึ่งพาเงินทุนของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ไม่มีการพึ่งพาจากแหล่งเงินทุนภายนอกแต่ก็ตามเนี่ย เอ่อเราคิดว่าเรื่องของการสร้างความยั่งยืนนะครับ ในทั้งองค์กรเองแล้วก็ทางกับลูกค้าเองเนี่ยเป็นภารกิจสำคัญ นะครับเพราะ เมื่อมีการติดตามประเมินผลเราคิดว่าลูกค้าก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็มีปัญหาใหญ่เรื่องทางเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้น อย่างการขึ้นทะเบียนผู้มีรายได้น้อยรอบนี้นะครับเราก็เห็นว่าจากการที่เราทำงานไปเนี่ย ก็ยังมีเกษตรกรที่มีปัญหาเรื่องของภาวะหนี้สินนะครับ เราก็ก็ยกระดับครับในการที่จะเข้าไปทำงานเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับลูกค้าเนี่ย มากขึ้นก็กำหนดเป็นยุทธศาสตร์ในการทำงานในสี่ปีข้างหน้าเรื่องของการสร้างความยั่งยืนให้กับลูกค้า เพราะฉะนั้นก็ทุกปีเนี่ย ก็จะมีการทำ self assessment นะครับในเรื่องของกระบวนการ เรื่องของ โปร่งใสพวกนี้นะครับเพราะเราก็ตั้งส่วนงานที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรง นะครับเรามีสำนักธรรมาภิบาลตั้งขึ้นมาในปีที่แล้วนะครับแล้วก็จะทำภารกิจเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะนั่นก็เป็นตัวอย่างของสามหน่วยงานนะคะที่มาร่วมลงนามกันแล้วก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีอย่างที่เรียนคุณผู้ฟังแล้วก็จะทำให้เรื่องของปัญหาทุจริตคอร์รัปชันจะได้ได้รับการป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นโดยการน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้กับ เจ้าหน้าที่องค์กรแล้วก็คู่สัญญาขององค์กรภาครัฐด้วย ส่วนเรื่องหนึ่งที่จะต้องย้ำคุณผู้ฟังนะคะสำหรับน้องๆเยาวชนที่สนใจจะไปเข้าค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำรินะคะยังเปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชนที่ศึกษาอยู่ในระดับอุดมศึกษานะคะรวมกันเป็นกลุ่มแล้วก็สมัครเข้าร่วมโครงการนะคะเรายังเปิดรับสมัครไปจนถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ค่ะเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท rdpb ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าเข้าไปดูในส่วนของ ดับเบิลยู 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 ดอท rdpb แคมป์ ดอท คอม นะคะก็อยากให้สมัครเป็นทีมนะคะก็จะได้ไปร่วมในส่วนของค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริรุ่นที่เจ็ดรักน้ำรักป่าพัฒนาอาชีพนะคะสำหรับรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะติดตามรายการได้ใหม่ในวันพุธหน้าสวัสดีค่ะ
ติดตามรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาได้เป็นประจำทุกวันพุธ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีทางสถานีวิทยุจสร้อยสนับสนุนรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ